สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ อ่า คันนี้เป็น Benz W สองศูนย์สี่ เป็น System Audio ของ Harman นะครับ อ่า คันนี้ได้เข้ามาแก้ไขก็คือลำโพงไหม้นะครับ ทั้งหมดประมาณสัก สี่ตัวที่ไหม้ก็ก็คือแอมเสียแหละครับ อันนี้เป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยๆใน W สองศูนย์เจ็ด W สองศูนย์สี่ นะครับ ก็ทางร้าน Varith ก็สามารถแก้ไขตรงจุดนี้ได้นะครับ ก็ Audio System กลับมาได้เหมือนเดิม อันนี้เป็นตัวแอม Harman เป็น Logic เซเว่นนะครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม ผมจะกดให้ดู อ่า แค่นั้นนะ control อะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้นะครับ จาก iDrive ครับ นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนครับ สามารถปรับ volume ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เลืแต่หน้างานจริงก็ต้องดูว่าแอมพังไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ ว่าดึงกลับมาได้ขนาดไหน แต่โดยรวมทางร้านสามารถแก้ไขได้ทั้ง system นะครับ ก็คันนี้ได้เปลี่ยนลำโพงใหม่หมดเลยทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วก็แก้ไขตัว sub ที่ไหม้ เสียงกลางที่ไหม้ทำการแก้ไขหมดนะครับ เนี่ยครับทำการเปลี่ยนลำโพงทั้งหน้าและหลังนะครับ ครับก็ฝากผลงานการแก้ไขใน system ของ Harman ไว้ด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ มีปัญหาโทรมาปรึกษาได้นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม สอง ครับ ขอบคุณมากครับผม